ขอสวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนศรีนาไม้ผล พบกันทุกวันอังคารอีกเช่นเคย สวนศรีนาไม้ผลเราปลูกไม้ผลยืนต้นรวมกันไม่ต่ำกว่า 10 ชนิด ยังมีปลูกไม้ป่าเศรษฐกิจอีกด้วย ในปี 2567 นี้ ทางสวนเราเริ่มทดสอบปลูกไม้ผลยืนต้นเมืองหนาวแล้วครับ โดยทางสวนเราจะลงคลิปใหม่ทุกๆวันอังคารครับผม ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูมะม่วงที่ปลูกไว้บนดินลูกรังซึ่งมีหลากหลายสายพันธุ์มาก อาทิเช่น มะม่วงเขียวใหญ่ มะม่วงมันขุนศรี มะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงมันเดือนเก้าเป็นต้นครับผม ซึ่งมะม่วงปีนี้การติดผลยังถือว่าไม่เป็นที่พึงพอใจสักเท่าไหร่ครับผม เนื่องจากว่าภัยแล้งในปี 67 นี้หนักมาก ถ้าเทียบกับปี 66 แล้ว ถ้าให้ผมดูแล้วโดยเฉลี่ยแล้วมะม่วงในปี 66 นั้นติดผลดกกว่าปีนี้ครับผม แต่ว่าในปี 66 นั้นฝนไม่แล้ง แม้ว่าต้นมะม่วงจะมีอายุน้อยกว่าก็ตาม แต่ดูแล้วปีนี้ได้ติดผลเท่านี้ก็ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งครับ มีมะม่วงไว้กินแล้วครับ ปลูกได้เท่านี้ก็ถือว่าพอใจแล้วครับ เฝ้าดูทะนุถนอมมาตั้งแต่ปลูกมา ตั้งแต่แรกๆเลยครับ โตมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าผมก็ภูมิใจในสวนนี้ระดับหนึ่ง แม้จะเป็นดินลูกรังก็ตาม มะม่วงเป็นอีกหนึ่งไม้ผลหนึ่งที่ผมแนะนำที่สามารถให้คุณเอาไปปลูกได้ ถ้าสวนคุณเป็นดินลูกรังนะครับ ไม่ต้องคิดไม่ต้องย่อท้อว่าจะเอาอะไรไปปลูกดีครับ สำหรับคนไหนที่มีสวนเป็นลูกรัง ดูคลิปนี้ไว้นะครับ ในสวนศรีนาไม้ผลเราจะมีไม้ผลหลากหลายสายพันธุ์ที่ปลูกบนดินลูกรัง คุณสามารถนำเอาไปปรับประยุกต์ใช้เอาไปปลูกในสวนคุณได้เลยครับผม ผมหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้ามาชมไม่มากก็น้อย มาถึงวันนี้คลิปนี้ผมก็ได้ทำคลิปสอนเกษตรลงใน YouTube มาไม่ต่ำกว่า 100 คลิป โดยคุณสามารถเข้าไปรับชมคลิปที่น่าสนใจโดยวิธีการทำดังต่อไปนี้ ให้ไปกดตรงที่รูปประจำตัวตรงช่องของผม หลังจากนั้นจะนำคุณเข้าสู่หน้าหลัก จากหน้าหลักให้คุณเข้าไปกดคำว่าวิดีโอ หลังจากนั้นคุณสามารถรับชมคลิปหรือวิดีโอที่คุณสนใจได้เลยครับ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ กดติดตามแล้วกรุณากดเลือกทั้งหมดซ้ำอีกหนึ่งครั้ง ทางสวนเราจะลงคลิปใหม่ทุกวันอังคารครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปออกมา ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอให้ผู้ชมจงมีความสุขและความเจริญ ขอลาไปก่อน ขอสวัสดีทุกคนครับ